โอ้ครับวันนี้ฮะโอ้
ลักกี้
มีชุบมีอะไรบ้าง
ลักกี้
โอ้โห
LK กลับมาได้นะ LK LK กลับมาได้นะ LK LK เพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกัน LK เพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกัน LK LK เพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกัน
LK หรอเยี่ยมันรู้มืออยู่แล้วไอ้น้องเข้าใจป่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละมา
บอกแล้วเว้ย
โค้ดโค้ด
เหี้ยเออ
โค้ด
เหี้ย
เนี่ยแหละ
ไหวไหวป่ะตอน
เหี้ย
เอาไป
เสียงไปไหนตอนเสียงไปไหนตอน
ใช่
แล้วได้ไปฟ้องเราแมน
น่าจะ
หมีกะแหร่ม
จะจบแบบไหนครับคุณผู้ชมฮะมาครับ
รีไหมเขาดู
อ่ะมายังไงครับพี่ดิยะครับ MKK Lover ครับผมมาเป็น
เขาไม่รีเหรอ
รีไหมรีไหม
หรือเปล่าแบบนี้
ไม่รีไม่รี
ไม่รีไม่รีไม่รี
300ตอน
หญิงหยางเลยนะศึกขาวดำ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
บอกไอ้หลุยอย่าให้มีครั้งที่สอง
แสดงว่าชานี้ก็จบ
บอกแล้วครับ
แล้วทำไมเขาไม่ไล่
เฮ้ยไหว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 
นี่คือปิดแรก
เฮ้ยฟีดแรกเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวมากลักกี้
ไม่ได้ยาว
ลักกี้
ไม่ได้ยาว
เปิด first blood มาเลยครับผมมาแล้วครับ
17
คนน้อยกว่าว่ะพี่ฟ้า
คิวแรกครับผมและบูซ้ายบูขวา
ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้
เป็น double
ลักกี้ ลักกี้
มีชุบมีอะไรบ้าง
ลักกี้
โอ้โหตีกันฟังแล้วคุณผู้ชม17ผู้เล่นครับ
ลักกี้
หกครับเมื่อกี้ลงทีเดียว
ลักกี้
ลงลงนะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเร็วเหมือนกันเลยว่ะ
นี่แหละฮะ LK บอกอย่าทำให้ผมฉุนเฉียวเพราะเวลาผมเล่นเสียวๆนี่คุณจะอันตรายได้แล้วแอนิเมชั่นไปด้วยฮะ
What the fuck
เก็บนะของ
แฮชแท็กของลักกี้ให้หน่อยครับ
อูเกว
เฮ้ยนั่นมันช็อตเปิด
ผมคิงนนนี่ฮะเก็บไว้
ช็อตเปิดสวยแล้วนะตอนแรกอ่ะ
สกอร์ตอนนี้เสมอ1
ฟ้า
วิกตอรี่ได้แก่ทีม
ฟ้า
ครับ
เสียงหายไปไหน
ขอแบบรวดเร็วเลยป่ะไอ้เหี้ย delay มานานแล้วว่าขอเล่นต่อเนื่องเลยได้ป่ะ
อันนี้ก็หนึ่ง
มาต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่นี่
ข่าวพี่โรดเครื่อง
เป็นไรครับ
ไม่อยู่จริงผู้ชมฮะและมารับชมในเกมที่สองอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าตอนนี้พี่เดชกับ LK
เหมือนต๊อดดีใจอะไร
เสมอกัน
เสมอนะ1-1อยู่
ครับ
ไม่เป็นไร
ถ้าแมตช์ที่2
ไม่เป็นไร
LK ได้ไปเลย2ได้ไปเลย2เกมหรือว่า2ราว LK
นะก็1-1ไง
เมื่อไหร่มึงจะโตอีแม่
มาน้อยมาว่ะ
ที่เบส
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อไหร่มึงจะโต
ไม่ทีมเนมันหลุดอีกแล้วเหรอ
โตแล้วครับ
ต้องรออีกไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
เอางี้เอางี้แมตช์นี้ขอทิปเปิลเอสชนะ
ยังไงครับผู้ชมครับก็รอ
โอ้ทีมเนมันหายอีกแล้วรออีกแล้ว
เดียวฮะ
เราจะ
อุ้ยนี่พอจังหวะลักกี้โต้เมื่อสักครู่นี้นะพี่โกโต้แบบอันตรายอ่ะ
โตแบบไหน
ถือว่า
วิริยะไหนวิริยะประกันภัยเหรอ
เอาเว้ย
เล่นง่ายขึ้นนะต้องบอกนี่เลยเล่นง่ายขึ้น นะครับผมเพราะว่าหมอกนี่มัน
มาเว้ยมาเว้ย
หากันจะแทบไม่เจอเลย
กูพูดป่าว่าเดี๋ยวเจอพิริยะประกันภัย
อ่ะมาครับ
ได้ยิน
แมตช์ที่สอง
เอาหน่อยเว้ย
พิริยาพี่หน่อย
ครับหรือว่าไร
ไม่ประกันภัยไม่จ่ายแล้ว
ราวที่3นะ
ราวที่สาม
โอเคครับแล้วภาพจับที่ไมกี้เลสวันครับผู้ชมฮะวันเลสเลส
ก็เดี๋ยวก็รู้นะไมกี้ตอนนี้ลั่นจัด
โอ้ลั่นเลยลั่นเลยยิ่งไอ้ใส่ไอ้โม่งดำอ่ะมึงเห็นไหมน่ะยืนงงในดงตีนอยู่น่ะ ไม่ควักอาวุธเอามีดสักทีเฮีย
ยังไง
มาเว้ย
เขาบอกตรงนี้ครับ
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยขอโล่งโล่งขอโล่งโล่ง
แล้วด้วยความที่ขึ้นมาก่อน
ขอโล่งโล่งขอโล่งโล่ง
เข้าไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วสวยมาก
ที่จะเปิดก่อน
แล้วเปิดกันจะไปตรงนี้ดวงกระจัดดวงกระจัดแล้วโอ้ยโอ้ยLK LK ตายไปเลยโอ้ยทีมันเอ็กตายไป5คนแล้ว สวยมากไมกี้ไมกี้ลั่นไปไมกี้เพื่อนไมกี้ลั่นอีกโดนเซเพื่อนไปLK ชุบเพื่อนแล้วครับ
รีบ
โอ้ย
รีบชุบเลยเขาบอกฮะตรงนี้
เนี่ยนะครับผมคือจังหวะที่เพื่อนตายเนี่ยแม้แต่วินาทีเดียวคือพลาดไม่ได้ครับ
สวยมาก20เต็มไอ้เหี้ย20เต็ม ปิดไม้ไม่ได้อุ้ยโอตายคู่เลย
สวยมากสวยมากสวยมาก
แตกเองครับ
กลับมาลีได้กลับมาลีได้13-15แล้วเว้ย
มาเลี้ยงลำอยู่ตรงนี้ฮะเล่นกับทางรอรี่
แข่งกว่า
รอรี่รอรี่ครับ
อยู่ว่าใครแข็งใครแข็งอยู่ที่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 ใครแข็งใครแข็งออกกัน อะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้น้ำแข็งเยือกเขาหิมาลัยเยือกเขาหิมาลัย
ครับเพราะว่าตอนนี้
เยือกเขาหิมาลัย
คนนะ
อุ้ยไนโตลั่นแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับโอ้โหไล่ปิดจุดเป็นต่อเนื่องครับจากไนโตไอซ์
เรือกเขาหิมาลัย
ดีมาดีมา
รีไปรีไปรีไปเลือกเขาหิมาลัยเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเครีไปรีไปโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคโอเครีไปไหวอยู่ไหวอยู่รีบ้าบ้าไปโอเคเริ่มโอเคโอเครีไปเพื่อนอยากเล่นเหมือนกันโอเคกลับมาได้โอเคโอเคกลับมาได้โอเค
น้อยกว่า
โอเคกลับมาได้นะโอเคโอเคกลับมาได้นะโอเคโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเค
โอ้โหลักกี้เดี๋ยวเป็น10เพื่อนเท่านั้นแล้วจังหวะ
11 10เว้ยทำไมคนเท่าอ่ะ
โอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเคโอเค
เพิ่งดีใจไป
โอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันโอเค
เป็น10
โอเค
ครับผมฟรอสวันยังไงเห็น
โอเคโอเคเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกัน
คนเท่าคนเท่าอ๋อปิดไอ้ฟอสได้ปิดไอ้ฟอส
ไอ้ฟอสอย่าไอ้ฟอสอย่าโหดมาไอ้ฟอสไอ้ฟอสมึงโหดจริงๆไอ้เหี้ย
มาก่อน
เฮ้ยสามน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่ใจเย็นไอ้น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกัน
โอ้โหโดนสี
เพื่อนอยากเล่นเหมือนกันโอ้ย
แล้วมีอัลต้าคิวตีเพื่อนหรือเปล่าว่าฟอสวันนะตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะตั้มอาจจะเสียได้คุณผู้ชม
น้ำขึ้นสวย
สำหรับทางฝั่งของลักกี้นะคุณผู้ชมฮะ
สวยมากสติเว้นน้องฆ่าไปน้องฆ่าไปน้องสวย17-8น้ำ10คนไอ้ฟอสมึงโดนไอ้เหี้ยมึงโดนกูอีแมวมึงโดนกู
ฮะ
เอ้ยขอโทษพี่เคลียร์มันมาหน่อยพี่ ขอโทษขอโทษ
เออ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 มาโก้มาโก้เก่งมากเก่งมาก
พิชัสวินเฟลเหมือนจะมาจับเล่นตรงนี้แล้วโอ้
เฮียแม่งเอาเรื่อง กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูบอกไอ้ฟ้ากูบอกแล้วที่เป้ชนะไอ้เหี้ย
กูบอกมึงแล้วเพื่อนมาที่ประเด็นมา
บอกแล้วว่าที่เป้น่ะคือลูกใหม่ไอ้สัตว์มึงรู้จักเปล่า ไอ้เหี้ยวันนี้อยู่ต่อหน้ามาเยอะๆแม่งแพ้ไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์กูบอกให้
ไอ้เหี้ยขึ้นใต้น้ำ
ไอ้เหี้ยมามืดไอ้สัตว์มามืด
มึงฟอร์มเชียร์เหรอไอ้สัตว์มึงฟอร์มเชียร์โอเคเหรอไอ้เหี้ยมันรู้มืออยู่แล้วไอ้น้องเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละมามืดของจริงเนี่ยโกดโกด
เหี้ยเออ
โกด
เหี้ย
เนี่ยแหละ
ไหวไหวป่ะตอน
เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไป
เสียงไปไหนตอนเสียงไปไหนตอน
ชัยชนะ
เสียงไปไหน
ราวที่3แบบที่2ด้วยกันทีม ทริปเปิล
ทริปเปิลเอ
มันต้องแข่งกันอีกรอบปะ
แข่งอีกรอบนึง ถ้าเกิด
มันหยดหยดคุณผู้ชมนะ
ชนะได้แต้ม
ฮัลโหลตอน
น้องว่าวครับเท่ากับตอนเนี้ยทริปเปิลเอส
เสียงหายไปไหนตอน
การันตีแล้วหนึ่งแต้ม
เสียงมึงหายไปไหน
เขาคิดแค่ว่าตอนเนี้ย
เฮ้ยตายไหมเหรอ
ถ้าเขาได้อีกแบบหนึ่งได้
ไม่ฟ้ามันยังไม่จบเลย เหมือนมึงได้อ่ะ
เอาผมได้อยู่แล้วครับ
เล่นไปไหมเรามารับชมไปพร้อมกันคุณผู้ชมฮะใครเป็นแฟนคลับทีมเอสเชียร์ทีมเอสกันคุณผู้ชมฮะนะ
กินอยู่แล้วครับ
ช่วยกันส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมเอสครับจะเอา3แต้มให้เป็นแฟนคลับลักกี้
ผมอันนี้
Never give up ครับแปลว่าอะไรนะวะครับอย่ายอมแพ้ครับคุณผู้ชมฮะคนแข่งไม่ท้อคนเชียร์ไม่แพ้ครับพี่ตีเอาหน่อยฮะตรงนี้เชียร์หน่อยครับ
แล้วเดี๋ยวก็รู้นะถ้าทีมเอสชนะ
ไม่
มาครับมาครับลักกี้ never give up ครับคุณผู้ชมฮะมาฮะ
ไม่ให้กำลังใจ
ยังไงครับตรงนี้แล้วลักกี้เปิดได้ก่อนอันนี้โอ้โหแล้วเปิด
เออ16 16 19 16 19 14 13เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้10 9 9เหี้ย10แล้วอย่าให้น้องกูบ้าอย่าให้น้องกูบ้าอย่าให้น้องกูบ้า
โอ้ยอะไรอะ
มึงไม่ต้องงงกูบอกว่ามึงไม่ต้องงงไง
ตอนนี้หายไวเลย
มึงงงมึงสั่งยัง
หายไวเลย
ขอมันยอมไม่ได้วันนี้คุณชนะผมเหรอผมไม่มีทางให้คุณชนะผม
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
อะไรอ่ะ
โอ้โคตรไว
อะไรอ่ะ
โอ้โห และชัยชนะในราวที่4ครับแล้วทำให้ผลออกมาเสมอตกเป็นทางฝั่งของทีม
มันทิ้งอีกรอบป่ะ
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ฟ้ามึงได้ป่ะอย่างเงี้ย
ได้ดิได้นอกเลยฟ้า
อ่ะพี่ฟังผมรับพี่คิงผมรับ
มึงเล่นไงตอกอะ
ผมรับมา40,000แล้วก็เสมอกินครึ่ง
แล้วมึงไปทำเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
เท่ากับได้20,000
ผลสกอร์คือตอนนี้
คือเหี้ยอะไรวะไม่เข้าใจ
เท่ากับว่าตารางคะแนนตอนนี้
ไปถึงยังไง
ก็รับข้างนอกไงพี่
โอ้ไอ้เหี้ยกูรั่วเลย แม่งมันเนาะ ไอ้เหี้ย โอ้แต่แม่งเก่งเก่งจริงที่เอสกูไม่รับแล้วได้ไหมวะไอ้เหี้ยที่ไอ้เหี้ยฟ้าแทงมาแม่งเก่งนะเว้ย แอบยาก แอบยาก
คือมันนิดเดียวจริงครับเรามาดูเขาเรียกว่า
ที่มันเอสแม่งม้ามืดจริงนะ ลักกี้ที่มันเอสเซอร์อะไรเงี้ยกูไม่รับแล้วได้ไหม เออ ไอ้เหี้ยมันไม่หมูนะ เอออะไรเนี่ย Discord อ๋อ Discord Star 2.0 นะเข้าไปกรอก whitelist อะได้ whitelist ฟรี กด skill เมื่อกด skill เบิ้ลตายหมดเลย S S ได้ win แรกเพราะมาโก้ bug ไม่งั้นแพ้แล้ว มันเกี่ยวเหรอครับ
ไปฮะรายการวันนี้บอกเลย on air กัน 4 คู่เต็มๆ มันไหมถ้ามันขอคนละ 1 สติ๊กเกอร์ All Star ให้กับทีมงานหน่อยครับ
ไฟตรงไม่มีปืนกินมันยาก
คุณผู้ชมฮะ
S S อ่ะไฟมันแข็งมันเก่งไฟตรง
ทีมงานก็
ก็จริง
เป็นเหตุสุดวิสัย
ก็จริง
จริงๆไม่ได้อยากให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับผมคุณภาพของภาพนะครับผมหรือว่าการที่นักเตะหรือ player crash ไปหรือว่าการที่
ภาพแชมป์
bug ในแต่ละเกมหรือเกม
แต่ผมก็ยังมองอยู่ยังมอง JK อยู่
คุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนทุกๆท่านนะครับไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น ไม่ได้อยากให้มี
JK น่าจะชิง
อะไรคุณผู้ชมครับ
กับ
จริงๆครับอยากให้การแข่งขันมัน
แทงเซอร์
smooth ลื่นไหลแต่ว่า
น่าจะน่าจะนะ
บางทีมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆคุณผู้ชมครับงั้นต้องขอไว้กับทางทีมงานด้วยนะครับผม
โอเคครับผม
กูไม่อยากรับไอ้ฟ้าว่ะไอ้เหี้ย
เวลาของเรา
บอกฟ้ามาไม่รับแล้วได้ไหม
ครับผมวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครท่านใดนะครับผมที่อยากเห็นซีซั่นต่อๆไปมันๆสนุกดุเดือดแบบนี้ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับ ติดต่อไปเลยครับผมนายคิงโซเยอร์หรือนายเฉลิมพลทัพทิมเทศนะครับผมแล้วก็โปรโมเตอร์นะหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพี่บริษัทมาก
โปรโมเตอร์
สปอนเซอร์ใหญ่ๆจาก I have CPU นะครับผมแล้วก็เมืองทั้งหมดครับวันนี้ครับเป็น64
โอ้ไอ้เหี้ย